สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบ มาชมฟุตบอลรีโวลีกคัพนะครับคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับทั้งสองทีมก็ขนผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับบุรีรัมย์ก็ มีทั้งธีราทรบุญมาทันนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับสุภโชคสารชาติ นะครับและ ศูนย์หน้าเป็นโอริกี้นะครับเตะ กำลังฟอร์มดีนะครับมาชิก้านะครับเริ่มเกมบุรีรัมย์บุกจากซ้ายไปขวาครับ ขึ้นมาทางกราบขวาครับก็ยัง สู้กันอยู่ครับตรงริมเส้นนะครับได้ฟาวครับจังหวะนี้ครับ ดูครับจังหวะนี้ธีราทรจะเป็นคนเตะฟรีคิกนะครับ จะมีลูกสูตรยังไงบ้างนะครับ โอ้โหยิงเลยครับแอบยิงครับ กองหลังไม่ลงนะครับออกมาบล็อกได้นะครับสกัดมาได้นะครับยังช่วยกันได้ดีครับทางเชียงราย หนุนยาวขึ้นมาเพื่อแย่งกองหน้านะครับ เอามาอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหโดนดึงครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ศูนย์หน้าของทางบุรีรัมย์โดนดึงนะครับ โอ้นะครับ โดนใบเหลืองไปครับ เป็น กัปตันต้นนะครับโดนดึงนะครับ โดนดึงนี่ธีราทรเจ้าเก่านะครับจะเป็นคนวางเข้าไปตรงนี้ โอ้ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหหลอกยิงนะบุรีรัมย์ขึ้นนำมาแล้วครับ1-0นะครับ ขึ้นนำเชียงรายไปแล้วจากเท้าซ้ายมหากาฬของธีราทรบุญมาทันนะครับ ลูกยิงคล้ายๆกับที่เคยยิงทีมลีกญี่ปุ่นนะครับ AFC ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับได้เฮเลยครับ บุรีรัมย์นี่ครับดูครับหลอกยิงสวยมากนะครับบอล โค้งไปเฉียบสามเหลี่ยมนะครับ2-2นะครับ อย่างสวยงามหมดสิทธิ์สำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ที่จะกระโดดปัด นะครับบิดปัดไม่ทันในจังหวะนี้ มุดสวยงามมากบุรีรัมย์ขึ้นนำ 1-0 ครับ จากธีราทรบุญมาทันนะครับ หลอกยิงนะครับ ทำมาครั้งที่2นะครับได้ผลครับ เอาละสตาฟของทางบุรีรัมย์ได้เฮนะครับสตาฟของบุรีรัมย์ เกมเริ่มต่อครับ สวนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับทาง บุรีรัมย์นะครับ กองหลังกับประตูไม่รู้กันนะครับ ลูกนี้โวยกันใหญ่เลยครับ ไม่ผู้รักษาประตูไม่ออกมาเล่นนะครับ บุรีรัมย์บุกมาอีกครั้งโดนทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ นะครับอยู่กลางสนามโดนใบเหลืองไปครับ พิธิวัฒน์นะครับ กัปตันทีมของทางเชียงรายนะครับ นะครับโอ้โหเตะน่องด้านหลังนะครับ เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ โดนอัดเข้าไปจังหวะนี้นะครับ โดนยำเข้าไปที่น่อง มาชิงก้าจะเป็นคนเล่นนะครับ โอ้ยังหลอกจังหวะแรกยังไม่โยนครับ จังหวะนี้โยนมาแล้วครับ โมงตั้งโอ้โหไม่มีคนชาร์จครับจังหวะนี้ เป็นพันษาเหมวิบูลย์นะครับจะโมงตั้งให้เพื่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้ หมดเวลาการแข่งขันนะครับเริ่มครึ่งหลังนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายเป็นบุรีรัมย์ในชุดสีน้ำเงินเข้มนะก็ ในจังหวะนี้ตัดมาที่เชียงรายนะครับตรงนี้ได้ลำเลียงบอลขึ้นมาได้ โอ้โหลูกนี้ตอกส้นครับ โอ้โหตอกส้นให้เพื่อนยิงนะครับ เปเตอร์สันลูกนี้ได้ยิงนะครับ แต่ว่าบอลไปฉลับกองหลังบุรีรัมย์ออกหลังไปนะครับ น่าจะเป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนี้ เอาละครับเตะมุมเชียงรายโยนเข้าไปครับลูกนี้ ไปถึงสนุการถิ่นจอมยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหบอล เข้าหน้าต่างนะครับ วางเท้าดีมากครับสนุการถิ่นจอมลูกนี้นะครับ ถ้าตรงกลางประตูนี่ไม่แน่นะครับศิวรักษ์อาจจะไม่ทันนะครับ เอาละ จังหวะนี้จักรพันธ์ลากไปโดนทำฟาวล์ เอาละครับ โอลิกิโอ้โห ลูกนี้ โดนทำฟาวล์ครับโดนตัดฟาวล์นะครับ นาโตะนะครับโดนใบเหลืองไปครับผู้เล่นของทางเชียงราย นี่ครับเร็วจริงๆก็เอาไม่อยู่ต้องตัดฟาวล์ตรงกลางสนามนะครับ ไม่งั้น ยาวจังหวะนี้นะครับเพราะว่า สปีดไปแล้วครับเอาละเชียงรายหลุดมาเอาลูกนี้หลุดครับเฟลิเป้ยังบังได้ครับเฟลิเป้ยกขึ้นมาให้เพื่อน โอ้โห ได้โมงครับ อัครวินนะครับ ได้ขึ้นโมงนะครับบอลไม่ตรงกรอบครับ เป็นโอกาสทองของทางอัครวินนะครับ นี่ครับบอล ไม่ตรงกรอบนะครับศิวรักษ์นั้นเช็คเสาอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้พุ่ง เชียงรายยังบุกต่อเนื่องครับ เอาโมงพลาดครับจังหวะนี้เอาแล้วก็สกัดพลาดอีกครั้งหนึ่ง ได้ยิงครับเฟลิเป้บอลไม่ผ่าน ได้ไปหนึ่งๆอีกจังหวะนี้โอ้โหนะครับศิวรักษ์ ล้มตัวรับไว้ทันครับ จากลูกยิงของพิธีวัฒน์นะครับ มิดฟิลด์ห้องเครื่องนะครับของทางเชียงรายนะครับ พิธีวัฒน์ตัวทีมชาติไทยเลยนะครับ ตัวเก่งเอาตรงนี้ ได้ฟรีคิกครับธีรทรนะครับ โอ้โหระยะอันตรายครับหยอดมาแล้วนี่ครับเข้าชาร์จครับโอ้โห โดนบอลด้วยครับเข้าชาร์จถึงบอลด้วย จิ้มข้ามคานออกไปนะครับ เสียดายครับลูกนี้ถ้าโดนแบบ ไม่โดนหนักๆจังๆเท่าไหร่เนี่ย แค่ฉลับเนี่ยเป็นประตูแน่ๆครับลูกนี้ มันโดนเยอะไปหน่อยก็เลยเหินข้ามคานไปสำหรับบุรีรัมย์นะครับ เอาจังหวะนี้บุรีรัมย์เริ่มเตะมุมครับ เล่นสั้นนะครับเล่นสั้น จังหวะนี้นะครับ ก็อยู่ที่มุมธงนะครับ อยู่ที่มุมธงกันเล่นกับเวลานะครับ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์เข้าชิงโดยจะไปพบกับประจวบนะครับ FC นะครับขอบคุณ